อ่า
สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ถ้า อ่าถ้ารวมปัจจัยเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีเลยนะ อาทุกท่านที่หยอดเงินในในบาตรแล้วจุดเทียนได้เลยนะ
มาเคยพบเคยเห็นพี่น้องอันนี้ขนาดข้างหลัง พี่น้องบางคนนะ อู้อัศจรรย์พันลึกสวัสดีครับ รถติดไปฮอดในเมืองกสินพุ่นนะ โอ้ยอัศจรรย์ เกือบเสียซะละสู โอ้ยระวังเกือบเสียเด้อสูไอ้
เราเรามีแจกนะที่หลวงปู่เสกไว้ให้ทุกคนนะ
ครับสวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ อัศจรรย์มหัศจรรย์พันคนพี่น้องเอ้ย มีอยู่ทุกหัวละแหง มีอยู่ทุกหย่อมหญ้า ไลฟ์สด โอ้ยอย่ามาหลายกระดอกกระเดียแท้ ขออนุญาตเด้อครับว่ามีหมองไปอีหลี ขออนุญาตขออนุญาต
ได้เป้าน้ำกับบุญแล้ว
ไปฉีดยาเด้อเจ้าเอ้ยอันนี้ครับโอ้ตายตาย
ปวดมวนยังยังอยากแจกลูก
โอ้
จะไปไล่ได้ตรงไหนก็ไล่มาเลย
บ่มีหอดพูดเลย รถติดหอดพูน
พูดนั้นมันเจ้าเห็นว่ามัน
หอดที่ข่อยพอดี
กูว่ากระยอนแล้วไปเคยล้อมกันแข็ง รถเจ้าหนังว่าเจ้าอยู่ใจ
ครับ นี่ครับ โอ้โหอภิมหาศาล เป็นไรอ้ายเป็นแต่ได้เป่าน้ำบ่ อ๋อพี่น้องเอ้ยสุดลูกหูลูกตา นี่ละบารมีหลวงปู่ศิลา แค่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ๆก็ถือว่าเป็นสิริมงคล อ๋อ คน คุณเด้ น่าจะร่วมโอ้ผมว่าเป็นหมื่นนะนี่นะ เป็นหมื่นคน เหนื่อยบ่น้อหลวงปู่ มหัศจรรย์ล้านโลก มีแต่ผู้ศรัทธานะครับที่เข้ามา สักการะหลวงปู่ ลูกศิษย์ใหม่ทั้งหมด กางเต็นท์เท่าไหร่ก็ไม่พอครับคนฮอดพูน พูน พูนสุดลูกหูลูกตา เป็นปรากฏการณ์ที่ โอ้ผมบอกเลยว่า ลูกศิษย์ใหม่เข้ามา สักการะหลวงปู่เนี่ยไม่ธรรมดา มหาศาลล้านโลกอีหลี คุณน่ะมันแม่นแต่มีทางหน้าในทางหลังก็มี <laughs> คุณน่ะ มีแต่คนทั้งหมด นะครับ โอ้ยหลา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 ย คุณน่ะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ที่ อลังการงานสร้างมากนะครับนั่นก็คือ ศิษยานุศิษย์ที่เข้ามาสักการะองค์หลวงปู่ นะครับ อ้าวอาบเลย ทางหลังเป็นการอาบน้ำมนต์นะครับตักน้ำมนต์อาบเอง หลวงปู่เสกให้แล้วดีทั้งหมดนะครับ หลวงปู่เสกให้แล้วดีทั้งหมด โอ้อลังการล้านโลก คนมีน้ำหูน้ำตาแค่ได้เห็นองค์หลวงปู่ก็ถือว่า เป็นสิริมงคลสูงสุด โอ้ยน่าจะผมว่าน่าจะเลือนหมื่นนะฮะวันนี้ เลือนหมื่นแน่นอน นะครับ คนมาเลือนหมื่นแน่นอนนะฮะที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้ คนน่าจะเลือนหมื่น อ๋อ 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 หลวงปู่ หลวงปู่หัวยมยมอยู่ <laughs> โอเค ว่า อลังการล้านโลก หดกันเองแล้วบ้าง อ๋อพี่น้องผมอ่อนซ่อนคน อ่อนซ่อนคนแห้ง คลื่นมหาชน ทั่วไปนะครับเข้ามาสักการะหลวงปู่ อย่างล้นหลาม อ๋อยางมาได้เลย รถนี่นะฮะติดตั้งแต่หน้าธรรมอุทยานไปจนถึงโอ้ น่าจะติดประมาณราวๆสองถึงสามกิโล คนมหาศาลบานตะไทย เมื่อยบ่ครับหลวงปู่ <laughs> เต็มไปเบิด รถติดเต็มหอดพูน มาจากจันแห้ง นี่นะครับ สา สาธุ
สาธุนะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ปรารถนามา
ยอดคน
โอ้ยรถติดฮอดพุ่นหลวงพี่
ผู้อยู่ทางบ้านก็ให้รวยๆเด้
สาธุ
อ ฐานหอดหลวงปู่ล่ะขอให้รวยๆเด้อผู้อยู่ทางบ้าน
สาธุสาธุ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านขอบคุณ
ครับ
คนหลายทำไหนเพิ่นก็นั่งจนฮอดคนสุดท้ายคือเก่า
อืมหลวงปู่กระสู่บ่คอยคือกัน
ที่ขอให้เพิ่นเขาพักเพิ่นก็ว่าเขามาไกล
ครับ หลวงปู่กระสู่บ่คอย
ไอ้ขวดแม่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อาอัศจรรย์ล้านโลก
เก็บเก็บขวดออกหน่อย ตากุ้งเก็บขวดออกมาหน่อยขวดขวดเปล่า
ท่านต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อถึงจะเข้ามากราบหลวงปู่ได้
อา อัศจรรย์ล้านโลกแท้
การไม่ออก เพราะว่าการทำ ขอเก้าอี้แดงมาน่ะขอเก้าอี้แดงให้อันนี้
หลวงปู่กระสู่คักพี่น้องครับตอนนี้ คนบอบหนีเลยครับเต็มไปเบิดเลยครับ
อ่า
รถติด
สิบ้าอย่างก็บางอ่านในบอกมอบรางวัล
รถติดประมาณสามกิโล
เนี่ย
อาอัศจรรย์
พี่เห็นคนที่ใส่เสื้อดำอยู่ข้างหลังหลวงปู่ไหม
<laughs>
เนี่ยคืออาจารย์นิ้งที่รู้ว่าจุดโพคนที่อุปถากหลวงปู่มาตั้งแต่อยู่มสามนะเนี่ยณปัจจุบันนะ อาจารย์นิ้งที่รู้จุดโพคนที่ผมพูดถึงอยู่เป็นประจำนะ นะ
ครับ
เออนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคนนี้นะ เออจากคนที่นั่งรถเก๋งเก่าๆคันหนึ่งก็มาอาบน้ำมนต์หลวงปู่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาเองนะ
สุดยอดเลย
ท่านเข้าไปดูเลยนะอาจารย์นี้ไม่ธรรมดา นะ แล้ว เป็นโยมอุปถากตั้งแต่สมัยไม่มีรองเท้าใส่นั่นแหละนะทุกวันนี้ก็
จออังจังบัด
เออถือว่าไม่ธรรมดา
โจอังจัง
นะ เออพี่กับน้องกันนั่นแหละเราเทจริงแล้ว หลวงปู่ว่าเพิ่นเป็นไอ้เป็นน้องเป็นใกล้ก็เป็นน้องกันตั้งแต่ศาสตร์ที่แล้วนะ
หลวงปู่กระสูคัก
เออ
อ๋อ
เป็นใกล้อาจารย์ที่เป็นน้องนะ น้องเสียมันเรื่องติดก็ดี
โอแมนซัมนี่เด้ครับพี่น้องครับมากมายมหาศาล
แล้ววันนี้ก็
คนมากมายมหาศาลเต็มไปเบิด
เดี๋ยวเปิดช่องนี้นะครับคุณแม่นะ
นะฮะ
เราเปิดช่องให้ของตรงนี้นะ
อ่านะครับก็ได้ชมบารมี นะฮะได้เนาะสวัสดีครับ
อ่าปล่อยให้ผู้หญิงเขา
อย่ามาขอยอดตอนนี้เดี๋ยวเขาไล่สดอยู่
เราเปิดช่องตรงนี้ออก
<laughs>
อ่า
โอ้ยอัศจรรย์ นี่นะครับเสี่ยบอมสารคามนะฮะเสี่ยบอมสารคาม โอ้เจ้าหน้าที่เก่าบอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ
มาดูพื้นที่ช่วยหน่อย ครับ โอ้ยเสียงผมกันเลยครับพี่น้องครับ หนึ่งอาทิตย์ที่แบบ ไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวจัดระบบช่วยกันเดี๋ยวผมไปถือไม้ซอยพญายกล้องก่อนเด้อ ถ้าไม่งั้นถ้าไม่งั้นคนใหม่จะไม่ได้มากราบนะครับโอเคนะครับแค่นี้ก่อน